สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูต่ายมีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆและผู้ปกครองได้ทำร่วมกันแล้วนะคะ กิจกรรมของครูต่ายในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับปอมปอมสีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูต่ายจะให้เด็กๆหยิบปอมปอมสีนะคะ แล้วก็มาเรียงวางตามแบบที่ครูต่ายได้กำหนดไว้นะคะ และที่สำคัญจะหยิบปอมปอมมาใส่แก้วน้ำได้ถูกหรือเปล่านะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูวิธีการทำและวิธีการเล่นนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะเด็กๆ เดี๋ยวจะทำไม่ถูกนะคะ พร้อมแล้วตามครูต่ายมาเลยค่ะ อุปกรณ์วิธีการทำนะคะ มีดังนี้นะคะ มีปอมปอมสีค่ะ แก้วน้ำที่ครูต่ายปริ้นมาแล้วนะคะ ดินสอ เหรียญบาท กรรไกร แล้วก็แก้วน้ำพลาสติกค่ะ รูปนี้เป็นรูปแก้วนะคะ ที่ครูต่ายปริ้นมาแล้วและตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยใช้กรรไกรตัดนะคะ ตามแบบเลยนะคะ พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้เหรียญบาทนะคะ วางทาบไว้บนแก้วนะคะ วงกลมนะคะ ตามเหรียญบาทค่ะ ครูต่ายจะใช้ทั้งหมด ห้าวงนะคะ ห้าสีค่ะ สาม สี่ ห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ พอวงเสร็จแล้วนะคะ ครูต่ายก็จะเขียนตัวเลขนะคะ ไว้บน ไว้ใต้วงกลมนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆได้รู้นะคะ ว่า อ่า สีต่อไปเลขต่อไปเป็นเลขอะไรและสีต่อไปเป็นสีอะไรนะคะ เลขสาม เลขสี่ และเลขห้าค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูต่ายก็จะระบายสีนะคะ โดยครูต่ายจะใช้สีแรกนะคะ คือสีเหลืองค่ะ ต่อไปเลขสองครูต่ายขอเป็นสีชมพูนะคะ และเลขห้าก็ครูต่ายก็เป็นสีส้มค่ะ ค่ะวิธีการทำก็มีแค่นี้นะคะ วิธีการเล่นมีดังนี้นะคะครูต่ายจะให้เด็กๆหยิบปอมๆนะคะ เวลาหยิบก่อนจะหยิบต้องดูตัวเลขก่อนนะคะว่ามีเลขทั้งหมดห้าเลขบางแก้วบางอันรูปแบบอาจจะมีหกเลขนะคะอย่างเช่นรูปแรกนะคะรูปนี้เลขหนึ่งใช่ไหมคะเลขหนึ่ง สีอะไรคะเด็กๆอ่าสีเหลืองใช่ไหมคะเด็กๆก็หยิบปอมๆที่อยู่ด้านนี้นะคะใส่ในแก้วไปเลยค่ะสีเหลืองต่อไปเลขหนึ่งแล้วต่อไปเป็นเลขอะไรคะเด็กๆตอบครูต่ายหน่อยสิคะ เก่งมากเลยค่ะเลขสองเอ๊และปอมๆเลขสองสีอะไรคะเด็กๆนี่เลยค่ะสีชมพูใช่ไหมคะเด็กๆก็หยิบสีชมพูค่ะใส่ในแก้วนะคะต่อไปเลขสองแล้วต่อไปเลขอะไรคะเด็กๆใช่เลยค่ะเลขสามปอมปอมเลขสามสีอะไรคะสีเขียวใช่ไหมคะเด็กๆก็หยิบสีเขียวค่ะใส่ในแก้วนะคะต่อไปเลขสามแล้วต่อไปเป็นเลขอะไรคะเด็กๆใช่ค่ะเลขสามแล้วเลขสี่ใช่ไหมคะเลขสี่นี้ปอมปอมสีอะไรคะเด็กๆนี่ค่ะสีม่วงเด็กๆก็หยิบสีม่วงนะคะใส่แก้วค่ะต่อไปเลขสี่แล้วต่อไปเลขอะไรคะเลขห้าเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเอ๊และเลขห้าปอมปอมสีอะไรคะเด็กๆนี่ไงคะสีส้มหยิบสีส้มค่ะแล้วก็ใส่ไปในแก้วนะคะวิธีการเล่นมีแค่นี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะครูต่ายหวังว่าคนเก่งของครูต่ายต้องทำได้และถูกหมดแน่ๆเลยนะคะสำหรับการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะฝึกพัฒนาการค่ะกล้ามเนื้อมือนะคะความสัมพันธ์ระหว่างมือและตานะคะเด็กๆจะได้หยิบจับนะคะมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะได้เรื่องสีค่ะได้ทั้งสีภาษาไทยและก็สีภาษาอังกฤษนะคะที่สำคัญค่ะไม่ได้เลยเด็กๆได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆเจอกันใหม่ครั้งถัดไปค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ